สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับเราก็จะมาเฉลยใบงานที่ 5 นะครับ เรื่องของการถ่ายโอนพลังงานความร้อนนะครับสำหรับวันนี้เนาะเราก็จะมาดูใบงานที่ 5 เนี่ยที่ให้ไปนะครับ ว่าโจทย์ถามอะไรเราบ้างข้อที่ 1 กระบวนการที่สารเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นของแข็งของเหลวไปเป็นของแข็ง โดยการนำความร้อนจากสารนั้นเรียกว่ากระบวนการอะไรนะครับทีนี้เรามาดูการเปลี่ยนสถานะของสารกันนะครับ การเปลี่ยนสถานะของสารเนี่ยเราก็จะมาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวครูจะใส่สีแดงเนี่ยเป็นการดูดพลังงานนะครับ แล้วก็ใส่ครูเขียนไว้ก่อนก็ได้นะครับ สีแดงนะครับ แล้วก็สีเขียวนะแดงเนี่ยจะเป็นดูดนะครับพลังงาน ส่วนสีเขียวจะเป็นคายพลังงานนะครับเราก็มาดูกัน ถ้าเราเปลี่ยนจากของแข็งเห็นไหมของแข็งให้กลายไปเป็นของเหลว กระบวนการนี้เราเรียกว่าการหลอมเหลวนะครับ ซึ่งการหลอมเหลวเนี่ยเป็นกระบวนการต่อไปเป็นกระบวนการดูดพลังงานนะครับ แล้วก็จากของเหลวเห็นไหมกลายมาเป็นแก๊สเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าการระเหยนะครับ การระเหยทันนะ แล้วก็จากการเปลี่ยนสถานะนะครับ จากของแข็งกลายมาเป็นแก๊สเลยเนี่ย เช่นลูกเหม็นหรือแนฟทาลีนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกระบวนการที่มีชื่อเรียกว่าการระเหิดนะครับ เพราะฉะนั้นสีแดงก็คือเป็นดูดพลังงานถูกไหมนะครับ เอาเป็น อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นกระบวนการที่เป็นการคายพลังงานนะครับ ก็คือเปลี่ยนสถานะจากก๊าซมาเป็นอะไร ของเหลวนะครับก๊าซมาเป็นของเหลว ก็คือเปลี่ยนจากไอน้ำมาเป็นหยดน้ำอย่างเงี้ยนะครับเราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าการควบแน่นนะครับ ขออภัยต้องเป็นสีเขียวเนาะ นะครับต้องเป็นสีเขียวการควบแน่น แล้วถ้ามีการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวให้กลายเป็นของแข็งนะครับของเหลวให้กลายไปเป็นของแข็งเนี่ย อันเนี้ยเราเรียกว่าการเยือกแข็งนะครับหรือการแข็งตัว โอเคนะ แล้วถ้าเปลี่ยนสถานะจากก๊าซ ให้กลายมาเป็นอะไรเลยของแข็งนะครับอย่างน้ำแข็งแห้งอย่างเงี้ยนะครับเราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าการระเหิดกลับ เพราะนั้นมันก็จะมีทั้งหมดอยู่ 6 กระบวนการนะครับดูด3เนาะ ของแข็งเป็นของเหลวเนี่ยอันที่1นะครับเราเรียกว่าการหลอมเหลว ของเหลวเป็นแก๊สกระบวนการที่2นะครับเป็นการระเหยกระบวนที่3กระบวนการที่3นะครับการระเหิดคือเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็น แก๊ส กระบวนการที่4คือการควบแน่นนะครับก็คือเปลี่ยนแก๊สมาเป็นของเหลว กระบวนการที่5เปลี่ยนของเหลวมาเป็นการ ของแข็งเราเรียกว่าการเยือกแข็ง แล้วก็อันสุดท้ายก็คือกระบวนการที่6เนี่ยนะครับก็คือ การเปลี่ยนสถานะจากแก๊สมาเป็นของแข็งเนี่ยเรียกว่าการระเหิดกลับนะครับ แล้วก็เราจะเห็นตรงนี้เรามาดูนะครับ อันเนี้ยระหว่างเนี้ยนะ ตรงเนี้ยถ้าพิจารณาในความร้อนเนี่ย ครูก็จะเขียนด้วยสีแดงกับสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ สีเขียวนะครับ สีเขียวตรงนี้นะ แล้วก็สีแดงตรงนี้ สีเขียวเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนสถานะนะครับ การเปลี่ยน สถานะ ส่วนสีแดงเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนอุณหภูมินะครับ นะสองอัน เพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่าถ้าจากของแข็ง ของเหลวแล้วก็ก๊าซนะครับครูเขียนตรงนี้เป็น solid นะครับ เป็นของแข็ง ตัวนี้เป็น liquid นะ ตัวนี้ใช้ S นะครับ ตัวนี้ใช้ L อันนี้ก็เป็น liquid เหมือนกันนะครับ เป็นของเหลว ตัวสุดท้ายเป็นแก๊สนะครับ ใช้ตัว G นะ เพราะนั้นตรงที่มันจะมีการเปลี่ยนสถานะคือสีเขียวนะครับ ตรงนี้นะ นี่สีเขียวนะครับ ถ้าจากของแข็งเป็นของเหลวตัวนี้นะเห็นไหมแล้วก็จากของเหลวไปเป็นแก๊สนี่คือเปลี่ยนสถานะนะครับ แล้วก็กลับมาเปลี่ยนสถานะ ส่วนตัวที่เปลี่ยนอุณหภูมินะครับ ตรงนี้นะ ก็เปลี่ยนอุณหภูมิก็คือร้อนขึ้นหรือเย็นลงนั่นเองนะครับ ก็กระบวนการที่มันมีการเปลี่ยนอุณหภูมิเนี่ยนะครับ มันก็จะมีการตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ กระบวนการที่มันมีการเปลี่ยนอุณหภูมิเนี่ย มันก็จะมีการถ่ายเทความร้อน ซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนกันในเนื้อหานะครับ ซึ่งการถ่ายเทความร้อนเนี่ยโอเคนะ ถ่ายเทความร้อนก็จะมีอยู่ 1 ก็คือการนำความร้อนนะครับ 2 คือการพาความร้อนนะครับ 3 ก็คือการแผ่รังสีความร้อนมันคืออะไร เดี๋ยวเราค่อยมากล่าวถึงกันนะครับ อันนี้ก็คือการถ่ายเทความร้อนหรือการถ่ายโอนพลังงานความร้อนทีนี้ในโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่านำความร้อนเปลี่ยนสถานะจากอะไรครับของแข็งของเหลวไปเป็นของแข็งนี่คือของเหลวไปเป็นอะไรครับ ของแข็งมันก็คือการเยือกแข็งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้เราก็เลยตอบว่า กระบวนการเยือกแข็งนั่นเองนะครับ เราเรียกว่า freezing นะครับ หรือช่อง freeze เราเนี่ยนะครับโอเคนะ freezing เป็นกระบวนการคายพลังงานนะครับ โอเคนะโอเคข้อแรกเรียบร้อย ข้อที่2นะครับเข้าใจกันนะครับ ข้อที่2คือการใช้มือ ผิวหนังสัมผัสกับวัตถุแล้วรู้สึกว่ามัน ร้อนหรือว่ามันเย็นเนี่ย นะครับเป็นการวัดนะการวัดอุณหภูมิทั้งหมดของวัตถุจริงหรือไม่ ไม่จริงนะครับข้อนี้ตอบเลย ไม่จริง นะครับไม่จริง เพราะว่าเป็นแค่การสัมผัสนะครับ เราบอกได้แค่ว่า ร้อน หรือเย็นเท่านั้นนะครับจากอุณหภูมินั่นเอง นะซึ่ง เครื่องมือนะครับเครื่องมือที่เราจะเอามา วัดอุณหภูมิเนี่ย นะครับวัดอุณหภูมิ ของสารเนี่ยนะครับ เราเรียกว่า เทอร์โมมิเตอร์ เทอร์โมมิเตอร์ นะครับคำว่า thermo หรือ thermo หรือ thermal เนี่ยแปลว่าความร้อนนะครับ เทอร์โมมิเตอร์ซึ่ง เทอร์โมมิเตอร์ที่เราใช้ในการวัดอุณหภูมิ ก็จะมีนะครับแบบที่เป็น ปรอทก็มีนะครับแบบที่เป็นแอลกอฮอล์ก็มีนะครับ แล้วก็แบบที่เป็นดิจิทัลก็มีนะครับ เราก็ใช้งานตามความเหมาะสมซึ่งแต่ละอันก็จะมีข้อจำกัดต่างกันโอเคนะ เรามาดูข้อที่3นะครับ เราสามารถทำให้สารเย็นลงได้ อย่างไร การที่จะทำให้สารชิ้นหนึ่งเนี่ยเย็นลงนะครับ สมมติว่าครูมีวัตถุอยู่1ชิ้นนะครับ นี่วัตถุนี้นะครับ วัตถุนี้1ชิ้น วัตถุเนี้ย จะทำให้มันเย็นลงได้เนี่ย เราก็จะทำให้มันอะไร ถ่ายโอนพลังงานออกมา จากวัตถุเนี่ยนะครับ ถ่ายโอนพลังงานออกมาจากวัตถุ เนี่ยนะครับออกมานะครับก็คือการทำให้ บริเวณรอบๆเนี่ยนะครับมันมี อุณหภูมิลดลงนะครับ นะมันก็จะสามารถถ่ายเทความร้อนได้ดีนะครับความร้อนเนี่ยก็จะ มีการถ่ายโอนนะครับถ่ายโอนจาก บริเวณ ที่มีอุณหภูมิสูงนะครับ ไป ยัง บริเวณนะครับ ที่มีอุณหภูมิต่ำนะครับ เสมอนะครับ อันนี้คือการถ่ายโอน ความร้อน นะ เพราะฉะนั้นการจะทำให้สารเย็นลงก็คือลดอุณหภูมิรอบๆนั้นนะครับ โอเคนะ ต่อไปทีนี้เรามาดูข้อที่4นะครับ ข้อที่4เขาบอกว่าอากาศเหนือพื้นผิวหาดทรายเนี่ยตรงนี้นะครับ อากาศเหนือพื้นผิวหาดทราย ที่ทำให้เรารู้สึกร้อน หรือหนาวนั้นเกิดจากการถ่ายโอนความร้อนประเภทใด อย่างที่บอกไปแล้วนะครับการถ่ายโอนความร้อนเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด3ชนิดนะ โห อธิบายด้วยรูปข้างล่างแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ การถ่ายโอนความร้อน นี่คือ การ ถ่ายโอน ความร้อนนะลูก อันที่1นะครับเราเรียกว่า conduction หรือว่าการนำความร้อน อันที่2นะครับก็คือ convection นะครับหรือ การพา ความร้อน นะอันที่3เราเรียกว่า radiation หรือว่าการแผ่ รังสี ความร้อน ลักษณะง่ายๆนะครับถ้าเป็นการนำความร้อนหรือว่าตัว conduction เนี่ยก็คือมันจะต้องอาศัยตัวกลางนะครับ เนี่ยนะตัวนำ เนี่ยนะครับ ที่ ไม่เคลื่อนที่นะครับ ไม่เคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เนี่ยครับความร้อนเนี่ยมันจะถูกถ่ายเทโดยการชนกันของโมเลกุลของสารแล้วก็ มายังมือของเรานะครับ ส่วนการพาความร้อนเนี่ย จะต้องอาศัย การพาความร้อนตัวนี้นะครับจะต้อง อาศัยนะครับตัวกลาง นะครับ เป็นตัว พาความร้อน นะก็คือส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ในรูปของของเหลวนะครับหรือว่า แก๊สนะครับโดยโมเลกุลของของเหลวหรือแก๊สเนี่ยเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ พาความร้อนนะครับ อันนี้คือหลักการของการพาความร้อนไปด้วยเพราะฉะนั้นอากาศตรงนี้นะครับก็จะ พาเอาอะไร พาเอาความร้อนที่อยู่ในโมเลกุลเนี่ยไปถึงมือเราด้วย นะส่วนการแผ่รังสีความร้อนเนี่ยนะครับ เป็นการ แผ่ออกมานะครับโดยรังสีความร้อนเนี่ยไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องอาศัย ตัวกลางนะครับ ในการ เคลื่อนที่นะครับ หรือการแผ่นะครับก็คือออกมาได้เลยนะครับไม่ต้องมีอากาศก็แผ่ออกมาได้เนาะส่วนการนำความร้อนเนี่ยเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับของแข็งจะนำได้ดีกว่าของเหลวของเหลวนำได้ดีกว่าแก๊สนะครับ โอเคนี่หลักการคร่าวๆ ทีนี้เราย้อนกลับมาดูกันว่า อากาศที่อยู่เหนือผิวหาดทรายทำให้เรารู้สึกหนาวหรือร้อนเกิดจากการถ่ายโอนความร้อนประเภทใด นะ ก็คือจะเกิดจากการ พาความร้อนนะครับ นะแล้วก็การแผ่รังสีความร้อนออกมานั่นเองนะครับ โอเคนะ การพาความร้อน เป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ในทรายเนี่ยอาจจะดูดกลืนพลังงานเอาไว้แล้วก็ แผ่รังสี ความร้อนออกมาด้วยนะครับ โอเคนะครับ convection เนาะ กับ radiation โอเค อ่ะทีนี้การนำความร้อนกับการ พาความร้อนต่างกันยังไงนะครับระหว่างตัว conduction นะ ระหว่างตัว conduction กับ convection นะ การนำ กับการพาความร้อน อ่ะพูดง่ายๆก็คือตัวนี้นะครับ ตัวกลางนะครับ ไม่ เคลื่อนที่นั่นเอง นะครับ ก็อาศัยการชนกันของโมเลกุลนะครับ การชนกันแล้ว ถ่ายโอน ความร้อนนะครับ ส่วน เจ้าการพาความร้อนเนี่ยก็คือ ตัวกลางนะครับ เคลื่อนที่ย่อเป็นคอทอนะครับ แล้วก็พา เอาความร้อนไปด้วยนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างการนำความร้อนกับการ พาความร้อน ทีนี้ข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้คือลักษณะของเทอร์โมมิเตอร์เนาะ ที่บอกไปตะกี้ หน่วยวัดปริมาณความร้อนนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 หน่วยนะลูก หน่วยแรกก็คือเซลเซียสโอเคนะเซลเซียสหน่วยที่ 2 ก็คือฟาเรนไฮต์หน่วยที่ 3 ก็คือเคลวิน ส่วนหน่วยที่ 4 ก็คือโรเมอร์นะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีนิดหนึ่งนะครับ เป็นไอ้นี่นิดหนึ่งตัวกลมๆนะครับ ตัวนี้เราเรียกว่า ดีกรีนะครับ หรือเราเรียกว่าองศา นะครับ องศา เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่มีคำว่าดีกรีนำหน้าเนี่ยจะมีแค่ เอาง่ายๆดีกว่า เอาตัวที่ไม่มีนะครับ ก็คือตัวเคลวินเนี่ยจะไม่มีองศานำหน้า นอกนั้นเนี่ยจะมีคำว่าองศา โอเคนะ ทีนี้ถ้าเราพิจารณาที่จุดเดือดของน้ำของเรานะครับ น้ำหรือ H2O เนี่ยนะครับ มันจะมีจุดหนึ่งที่เรียกว่า จุดเดือด นะครับ จุดเดือด หรือเราย่อด้วยตัว BP นะครับ แล้วก็ จุดหลอมเหลว นะครับ เราย่อด้วย MP boil ตัวนี้มาจากคำว่า boiling นะครับ P มาจากคำว่า point นะครับ ส่วน M ตัวนี้มาจากคำว่า melting หรือหลอมเหลวนั่นเอง เพราะฉะนั้นจุดเดือดจุดหลอมเหลวของน้ำเนี่ยที่เราคุ้นหู กันก็คือน้ำจะมีจุดเดือดอยู่ที่ 100 องศาเซลเซียส แล้วก็ จุดหลอมเหลวของน้ำก็คือ 0 องศา นะครับ อันนี้เป็นหลักเนาะ ทีนี้ ถ้าเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ ก็จะมีจุดเดือดอยู่ที่ 212 ฟาเรนไฮต์ องศาฟาเรนไฮต์ แล้วก็มีจุดหลอมเหลวอยู่ที่ 32 องศาฟาเรนไฮต์ เคลวินมีจุดเดือดอยู่ที่ 373 เคลวิน แล้วก็จุดเยือกแข็งอยู่ที่ 173 นะครับ หรือจุดหลอมเหลวเนาะ ส่วนโรเมอร์ก็คือ 0 ส่วนจุดเดือดก็คือ 80 องศาโรเมอร์ นะครับ อ่ะเซลเซียสเนี่ยจะเป็นหน่วยที่ใช้วัดอุณหภูมิทางเอเชียนะครับ ส่วน องศาฟาเรนไฮต์เนี่ย มันจะเป็นหน่วยที่ใช้วัดอุณหภูมิ ฝั่งอเมริกา แล้วก็ส่วนเจ้า ตัวโรเมอร์เนี่ยก็จะใช้ทางยุโรป แล้วก็ส่วนเคลวินตัวนี้ ก็จะใช้ในทางวิทยาศาสตร์นะ ก็คือจะใช้เป็นหน่วยของ Science นะครับ หรือวิทยาศาสตร์นั่นเอง อ่ะ ก็เฉลยกันไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ลองไปทบทวนกันดู นะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประโยชน์กับนักเรียนนะครับ ไม่มากก็น้อยถ้า ลองทบทวนดูคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์เยอะอยู่นะ โอเค วันนี้ก็คงไปแล้วสวัสดีนะครับ